นะคะทายาทแจ็คพอต100ล้าน
ชื่อว่าแจ็คกี้อะไรคะ
แจ็คกี้
หมื่นล้าน
หมื่นล้าน แจ็คพอต 100ล้านแจ็คกี้แจ็คพอตเลย
<laughs> มองมาแล้ว
เขาบอกว่าตรงไหนจะทำให้ ตอนนี้เห็นคนอื่น เห็นคนเกาให้เขาแล้วเกาให้คนอื่นแล้วเขาก็เดินมาหาให้อยากให้กันนะคะ ข้างใต้มีแต่ปุ๋ย เห็นเนาะ
อายุ8 เดือน
9
ย่างเข้า9 เดือน
นี่มันเกิดกุมภามีนามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา เดี๋ยวนะ แป๊บนะแม่คะ
ยังไม่เต็ม
มันต้องการให้เก่าใช่ไหม
จะเก้า นะ
กุมภามีนามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศ10 เดือนแล้ว แม่มัน10 เดือนแล้ว
จ้ะ
ยะ ยะ
ชอบให้เกาเขาเดินตา
มันติดมือ
มไม้ มา
มองได้ไหมสิ
ฝากผลงานด้วยนะคะเจ้าแจ็คกี้ทายาทแจ็คพอตร้อยล้าน นี่ค่ะพ่อพันธุ์ในอนาคตแล้วก็คุ้มฝูงได้จ้ะ ตัวบักใหญ่โค้งสร้างใหญ่สีได้โค้งสร้างได้เนื้อหนั
สีแดงแห้ง
งมายังบ่คันได้
ไปหาแม่
เต็มแห้งไปได้อีกจ้าอนาคตไกลจ้าอ้าว <laughs> ยืดดีกันนอนลงให้เกาได้หนูเกาให้เขาหน่อยค่ะลูก
น้องสาวเขา ให้เก่า
อยากให้เกาอยากให้เกา
อยากให้เก่า
นั่นแล้วจะชอบนะเห็นไหมนะ <laughs> เชื่องเชื่องค่ะ วัวหรือยีราฟ
มาหนูก็เขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดแล้ว
ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
เกิดมาก็ดูดหูแม่
ดูดหูแม่หิว
ได้นะ
นั่งลงค่ะพี่
ดูด
พี่โฟกัส กับน้องแจ็คกี้ ชอบไหมคะ ถ้ามีคนซื้อขายไหมเนี่ย
ไม่ จะขายให้ปู่
ขายให้ปู่แล้วไม่ใช่หรอ
นั่งได้ไหม
เขาก็จะลุกตัวเขาหนักเขา ไม่เคยมีใครขี่หลัง
อุ้ย หนู
จ้ะฝากผลงานด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ